เย็นนี้ต้องเว้าเรื่องคนดังเลยพี่น้องเซฟกะทะฮ้างเห็นไหมเซฟกะทะฮ้างอ่ะ บ่เซฟกะทะฮ้างแล้วนะบ่เป็นเซฟกะทะฮ้างแล้วเห็นบ่ยุ่งยากเรื่องเสียภาษีแล้วแบบนี้นะ มีการจมเรื่องภาษีบอกที่จริงเขาก็อาจจะไม่ได้จมเรื่องเสียภาษีก็ได้อาจจะจมแบบว่าเขาบอกว่า อะไรนะที่บ่แต่ก่อนเขาบ่เห็นเพิ่นนะสินะเราว่า อาจจะหมายถึงว่า เพิ่นอาจจะหมายถึงว่าเพราะอาจจะบ่ได้หมายภาษีแต่เพิ่นอาจจะหมายถึงว่า ตอนที่บ่ดังคนกับบ่ได้มาสลองแซงแรงแบบว่าคนตอนนี้ดังแล้วไง พอดังแล้วเห็นไหมความดังอะตังก็มา ตังมา คนก็อยากเข้าใกล้ เงินก็มาน่ะเห็นไหม คนที่ไม่ดังน่ะเขาก็อยากได้เงินแล้วอยากเสียภาษีนะหลายคนเนี่ยโอ้ย ได้กันรอเสียภาษี <laughs> นั่นหลายคนที่ทำเห็นไหมมันเรียกเรากินข้าวแบบว่าทำคุณป้าคุณพี่คุณน้าคุณอาหรือว่าแม่โชคก็ตามทุกคนน่ะทำเขาก็อยากจะไปเสียภาษีนี่แหละ เสียเยอะก็ไม่ว่าขอให้ได้ก่อนเพราะเพราะว่าเป็นอย่างนี้เนาะกระทั่งเขาอาจจะแบบว่าอยากจะบอกว่า อาจจะไม่ได้จมเรื่องแบบว่าเสียภาษีเยอะก็ได้ จมไม่เป็นไรแต่เราก็ต้องเสียน่ะเพราะภาษีมันจะไป รู้กันอยู่ว่าเอาไป ทำอะไรใช่ไหม ถ้าเอาไปถูกต้องแบบว่าอยู่ที่นี่แม่แม่โชคก็จะพูดถึงภาษีแม่โชคเคฟกระทั่งห้างได้เสียภาษีตอนนี้ใช่ไหมแม่โชคก็ได้ได้ภาษีที่ตัวเองจ่ายไปคืนมา รู้แล้วว่าเท่าไหร่ แต่ว่า ก็อยากมาโหนกันโหน <laughs> คนดังนี่เพราะว่าเขาเห็นเขาจมเรื่องเสียภาษีดราม่าเรื่องมันภาษีนะ พอได้พอดังมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละค่ะ เรา รายได้เยอะก็ต้องจ่ายไป คนไม่มีรายได้เขาก็ไม่ได้เสียเยอะไงตามรายได้ของแต่ละคนคนจนน่ะเขาก็ไม่ได้เสียภาษีตอนนี้เจ้าไม่ได้จนแล้วเข้าใจบ่ <laughs> เจ้ามีรายได้ที่สูงเจ้าก็ต้องเสียภาษีค่ะคนดังทั้งหลายบางคนน่ะทำโลกโซเชียลก็บ่นเป็นเรื่องธรรมดานะอยู่เมืองนอกนี่เขาก็บ่นกันเรื่องภาษีนี่ก็เหมือนกัน บ่นได้แต่เราก็จ่ายไป <laughs> เพราะภาษีนะคืนมาหาเราเนาะกว่าจะคืนก็ง่อมพอดีนะ แต่ว่าถ้าแบบว่าเขาเก็บไปแล้วคืนกลับมาให้ ให้แบบว่าคืนสู่ ทั่วถึงกันแบบว่า บริหารไม่ไม่ไม่กินก็จะดีอยู่ เราก็จะภูมิใจในการเสียภาษีหรือว่าอะไรนี่นะ เออไม่ใช่ว่า กินเล็กกินน้อยนะไม่ได้อย่างนี้นะคะ พูดถึงโอเคพูดถึงพูดยาวไปไหมเนี่ยเออก็พูดถึงว่าวันนี้ก็เกาะกระแสนี่ก่อนเกาะกระแสเทปกระทั่งเรื่องอะไรนี่แหละค่ะเรื่องแบบภาษีนี่แหละ ได้เยอะเห็นว่าได้เกือบเป็นเกือบสองล้านนุ่นช่องไหนออกมาโฆษณานะ ก็ต้องเสียภาษีก็ถูกต้องแล้วนะแต่การบ่นกันแล้วก็เป็นเรื่องปกติอะเนาะจะตำถั่วค่ะแม่โชคก็ เพิ่งรู้ว่าตัวเข้าไปดูอยู่ว่าเราได้ แม่โชคก็ได้คืนเป็นแสนแต่เป็นเงินเรานั่นแหละ ถ้าเป็นเงินบ้านเราก็เป็นแสนนู่นนะเนี่ย <laughs> แต่เป็นเงินเราที่เขาดึงไปมากเกินไปเราจะยกตัวอย่างแม่โชคเสีย เสียร้อยหนึ่งใช่ไหมแต่แม่โชคนั้นเสียเป็นร้อยห้าสิบแบบนี้นะคะ อืมประมาณนี้มันก็เลยได้กลับมาก็คือเงินของเราที่เขาดึงไป มากเกินไป ถ้าใครเสียภาษีน้อยอยู่ที่นี่ เสียภาษีน้อยกว่าที่เขากำแบบว่าเขาให้เสียร้อยหนึ่งเจ้าเสียเจ็ดสิบเจ้าก็ต้องคืนไปให้เขาให้ครบไง มันก็ได้เงินเราคืนมาเพราะว่าเราเสียภาษีไง ก็เลยมาคุยเรื่องภาษีนี่แหละค่ะก็ดีใจกับเซฟกะทะฮ้าง ทดสอบให้หน่อยแล้วก็ถ้า ก็ สาสารมาทางช่องเล็กช่องน้อยที่แบบว่ายังไม่ดังเก็บหอมรอมริบเราก็พร้อมที่จะไปเสียภาษีนะคะ <laughs> ใช่ไหมหลายคนใช่ไหม เอากองเชียร์ให้ช่องก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะน้องตัวเองด้วยเนาะแต่ให้คนที่เขาอยากเป็นหนี้เป็นสินก่อนเนาะจะได้เอาไปใช้หนี้แล้วชีวิตจะดีนะถ้าใครทำคลิปนะเป็นหนี้อยู่นะ เขาก็เพิ่นจะได้ไปใช้หนี้ให้คนที่เป็นหนี้คนจนก่อน คนที่พอมีพอกินก็อย่าเพิ่งเฝ้า <laughs> โอเคนะ ว่าวันนั้นก็อยากได้เงินทุกคนนะเงินไทยก็อยากได้อืม พอพอดังแล้วก็เป็นแบบนี้แหละ ทำใจพอดังอะดราม่านุ่นขยับตัวไม่ได้ไง แต่ก็อยากเป็นคนดังอยู่นะ <laughs> เคยแม่คนดังเขาทำตัวให้มีดราม่าทำตัวให้โดดเด่นบางทีการที่เขามาพูดอย่างเงี้ยเขาก็ได้ ได้เงินเพิ่มอีกนะเห็นไหมไปพูดแบบว่าเหมือนกับออกมาพูดแบบเนี้ยเพราะว่าคนเขาดังแล้วเขาก็มีคนเข้าไปสนใจทีนี้แค่แค่เขียนคมเขียนข้อความอะไรคนเข้าไปดูเยอะ เงินเข้าเดือนหน้าก็เยอะกว่าเก่าอีกนั่นแหละมันมีผลประโยชน์หลายๆอย่างมาตามมาอีกเขาไม่กลัวดราม่าแล้วเพราะว่าเขาน่ะได้เงินแม้จะดราม่ามาเขาก็ได้เงินในคนคนที่เขาดังเลยค่ะโอเคนะ ว่าจะเอาเรื่องนั้น ว่าจะพูดเรื่องผู้ใหญ่บ้านนี่มาพูดเรื่องกำนันก่อนดี <laughs> เพราะว่ามันก็ดังอยู่แต่ว่าเรื่องภาษีแม่โชคก็มาพอดีก็ประจวบเหมาะกันก็เลยคุยยาวไปเลยเนี่ย จะตามทัวร์ค่ะสวัสดีนะคะขอให้ทุกคนโชคดีปังๆนะ ปังๆไปเลยพี่ มีเงิน เงินจงมา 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 เงินน่ะมีไหม ถ้าเงินเยอะก็ไปเสียภาษี รายได้เยอะไปเสียภาษี ภาษีนั้นเป็นสิ่งจำเป็นที่เราต้องเสียใช่ไหมเราจะได้อะไรมา เราก็ได้ถนนหนทางที่ดีมา ใช่ไหมเงินเราก็ไปช่วยอาจจะไปช่วยแต่บ้านเราอาจจะช่วยไป นอกประเทศด้วยนะเงินภาษีเรานะ เราก็ได้หลายตัวไง ใครมีรายได้เยอะก็เสียไปเถอะเออ หักลบคูณหารน่ะได้ดีแล้วน่ะหักลบคูณหารน่ะแต่ก่อนมีอะไร เฮ้ยใช่ไหมล่ะ เสียภาษีไป <laughs> อย่าหลบเลี่ยงภาษีนะถ้าหลบเลี่ยงภาษีเขามาย้อนสอนย้อนหลังจะหนักนะ แม่โชคเนี่ยเห็นไหมจ่ายเกินเนี่ยได้มาเนี่ย แต่ยังไม่ได้หรอกแต่เขารู้ว่าจะได้แต่เขารู้เราเข้าไปสอดส่องเขามี พอถึงเวลาเขาก็จะบอกมาไง แต่เราก็จะได้เร็วๆนี้มั้งคิดว่า <laughs> รอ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 ใช่ไหมล่ะเรารู้ว่าเราไม่ต้องเสียคืนแล้วโอเคนะคะเราคุยเรื่องภาษีบ๊ายบายบ๊ายบายนะ ยาวไป